สวัสดีครับ ผมฮองเต้ครับ
นะครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเอิร์ธครับ
ครับ อาจจะเห็นในคลิป แรกๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวก็จะเห็นในคลิปต่อๆไปครับ <laughs> วันนี้เรามาเดี๋ยวมาพูดกับกูก่อน วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
จะไปโรงเรียนบ้านน้ำกระโทม
ครับ
ครับ
แฟนใครอ่ะ แฟนใครอ่ะ <laughs> เหมือนที่เราไปเปิดหมวกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
EP 2 EP 3แต่ไม่รู้ว่าคลิปไหนจะได้ลงก่อนกันนะครับผม
ครับผม
เราจะไปพัฒนานะครับ
ไม่รู้ว่าคลิปไหนจะโดนแบนก่อนกันนะ
ครับ <laughs> ช่องกูยังไม่ได้เกิดเลยกูโดนแบนแล้วเหรอ
เออเหรอ
นี่ครับเดี๋ยวไปดูพาไปดูสมาชิกครับผม ไม่รู้ว่าคลิปก่อนหน้านี้จะมีแกไหม
ไม่รู้ไม่ดูอะไรเลย ยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยจริงๆ อันนี้พูดจริง
อันนี้พี่เค้กนะครับผม
ไม่มีเวลาเลย สวัสดีครับ
วันนี้ผมไปรถพี่เค้กนะครับ
ครับ ขับเองครับ
หล่อรวยสปอร์ตใจดี มีแฟนน่ารักคนนี้ครับ <laughs> เราจะพาไปดูเพื่อนๆครับ
วาย
ทุกคน ว่าเพื่อนๆทำอะไรกันอยู่นะครับ บรรยากาศในมอตอนเช้า ผมบอกเลยว่า หมอกจัด นี่ครับ ทุกคนก็จะเห็นไอ้นี่ในทุกคลิปนะครับผม มันจะมาโผล่กับผมทุกคลิปนะฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะครับผม
เป็นเพื่อนมึงไง
ผมไม่ได้เชิญมา มันก็วุบก็มานะครับ <coughs> ครับ เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวกูถ่ายก่อน ครับผม อันนี้พี่แบงค์นะครับ จะเห็นในคลิปแรกของการเปิดหมวก
กล้องกูกล้องกู
แล้วก็จะมี EP 2 EP 3 ครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่า EP เนี่ยจะได้ลงกันไอพี่ต้าครับผม
ครับผม
เห็นทุก EP ครับ
วันนี้ เฮ้ยคนดังคนดัง
แต่ตัดออกทุก EP
พี่ต้านี่เคยลงอยู่ในคลิปไหมเออเคยอยู่ในคลิป
เคย
ครับผมคลิปแรกๆกับพี่เอิร์ธนะ
เห็นไหม
วันนี้โอ้วันนี้หมอกลงสวยมากครับหมอกลงสวยมากครับ
ครับผม ครับผม อันนี้อาจารย์นะครับ
หมอกน่าจัดเลยครับ
อาจารย์นะครับผม <laughs> จะเห็นในคลิป EP แรกเนาะการเปิดหมวก
EP แรกอยู่ที่เราเลยครับ EP ที่2อยู่ที่เชียงคาน
ใช่แต่ไม่รู้ว่า
EP ที่3ที่ระเบียง
EP ไหนจะได้ลงก่อนกันนะ ไม่รู้เหมือนกันนะ
อีพีไหนไปอยู่ระเบียงไปทางระเบียง
<laughs> นี่ครับ
EP 3อยู่ระเบียง
เพื่อนๆของเราครับ อันนี้พี่ม่อนนะครับผม พี่ฟาง อันนี้สุดหล่อครับผม สุดหล่อนะครับ อาจารย์นะครับผม <laughs> อ๋อ พี่ทีมครับพี่ทีม
เมื่อวานโดนสกัด
มาถึงเพื่อนเป็นรถคันนี้ มันจะมีรถหลายคันนะครับ
แสดงว่าโดนกระแทกแน่
เอาละครับ เรามาพบกับสุดหล่อนะครับ EP 2ที่ผมจะตัดอีกคือ EP เชียงคานนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะ เนี่ยน่าพี่ฟุกน่าจะได้ออกเยอะสุดนะครับ EP เชียงคานเนี่ยผม
ครับ วันนี้ก็เป็น
บอกในแสดงกล้องอยู่ในเล่นไปพุ่มนั้นนะ
ใช่
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ ดูบรรยากาศด้านหลังของเมืองเลยแล้วครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีหมอกลงแล้วนะครับ
เป็นไงครับ
มึงคนอุดรไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผมคนอุดรแต่ผมก็มาอยู่ที่เลย ผมก็ต้องแนะนำจังหวัดที่ผมมาเรียนมาอะไรนะครับ
นี่โอ้พี่แกหล่อตลอดอ่ะคนนี้
แล้วก็วันนี้เราก็ถึงวันที่เราจะไปทำค่ายกับน้องๆแล้วนะครับ
ครับ
โปรดติดตาม
ขอเป็นภาษาเลยครับ
เลยครับ
เอ้ย
พูดบ่ได้ครับ
พูดบ่ได้
มันสำเนียงว่าเว้าบ่ได้เด้ไอ้พวก
ตอนแรกจะสัมภาษณ์ท่านประธานนะครับแต่ดูยุ่งๆนะครับ ผมเป็นรองประธาน ไอ้นี่ก็เห็นเจอจ้านี่ก็รองประธานนะครับผม มันมาเป็นรองประธานได้ไงวะเนี่ย ครับก็ อีกคนหนึ่งครับ สายแรปเปอร์ยืนโดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ครับ <laughs> นี่ครับท่านประธานดูยุ่งๆนะครับ
สวัสดีครับโอ้ยตอนนี้กำลังวุ่นวายมากเลยครับ โทรถามคอมนะว่า ไปเอาของน้ำมันยาสวนไป
ไก่โพด
อันนี้พี่ยะออกกล้องหน่อยครับพี่ยะ
ครับผม
คนนี้นี่ออกเกือบทุกคลิปนะฮะ <laughs> คนนี้ฝากช่องผมดีมากเลยนะครับผมพี่ยะ พร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับ
เป็นไงรู้สึกไงครับจะไป
ก็รู้สึกดีใจครับ
นี่ นี่ครับ
นักเตะไทยบ้านเดี๋ยวว่า
ปกติจะไม่มีคนโก้แล้วผมนะครับแต่ว่านี่ครับบัดดี้ครับผม ใส่แว่นเหมือนกันเลยครับ
ลอตเตอรี่ไหมครับ
เอ้ย อะไรครับของอาจารย์
ฝากพี่เสียเขา
ไปไหนครับวันนี้เฮ้ยไปไหนครับตอนนี้
ตอนนี้กำลังจะเดินไปไหว้พระก่อนออกเดินทางครับไปขอพรนะครับขอให้ไปค่ายครั้งนี้สำเร็จรุ่ร่วงด้วยดี
นี่เพราะอะไรครับ <laughs> ยอมไม่พูดดีกว่า
ครับไม่ได้
นี่ครับเรามาไหว้พระใหญ่นะครับ
ถอดลองเกิดนะครับถอดลองเกิด กันเลยทีเดียวนะครับ
Let's go ออกเดินทางเลยครับ
นี่รหัสรองกูไม่ได้
พีเตอร์นะครับผม
กูต้องให้กูก่อน มึงเปิดดิมึงเปิดยัง
ผมไม่ได้ตื่นสาย
มึงเปิดแล้วยัง
นาฬิกาไม่ปลุก
เขามาสายครับเขามาสายครับทุกคน
ผมไม่ได้มาสายแต่นาฬิกาไม่ปลุกผมรีบแล้ว ผมรีบที่จะมา
Let's go
มึงไปรับของยัง
ยังเลย
ไปรับเดี๋ยวนี้รับเดี๋ยวนี้
ครับ
ไปรับดาบเดี๋ยวนี้ ก่อนจะได้
รถครับ มันหนักครับบรรทุกหนักครับแล้ว
ใช่ครับ
ขึ้นเนินสูงไม่สูงชันไม่ได้ครับ
มันสูง